สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับชาแน l จริงเจแฮร ARPG ครับแล้ววันนี้นะครับเรามีข้อมูลใหญ่นะครับที่ช้าไปประมาณ7ชั่วโมงนะครับมันออกมาเมื่อเช้ามืดของวันที่4นะครับแต่ผมไม่ได้สตรีมวันนี้เราจะมาฟังย้อนหลังในพาร์ทที่เกี่ยวข้อ,ของกับ d i a b โบซีนะในขณะปัจจุบันนี้นะครับเดือนนี้วันนี้เนี่ยมันมีงานที่เรียกว่า b r i สคอนนะก็คืองานรวมเกมของค่ายบริษัท Activision นะครับที่จะออกมาปล่อยทุกปีและหลายๆปี มันหยุดไปเพราะมีเรื่องโควิดนู่นนี่นั่นนะครับแต่ทุกครั้งที่มาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหญ่ๆสาหรับแทบจะทุกเกมในเครือบริษัทและแน่นอน d i a b l o ซีนะครับเป็น1ในเรียกว่าเป็น IP ที่กําลังดังที่สุดของบริษัทก็ว่าได้เพราะฉะนั้นมีเซสชันหนึ่งแน่นอนนะครับที่เกี่ยวกับเดียโบก็คือประมาณ12นาทีแต่มันจะมีข้อมูลทยอยออกมาอีกเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อมูลหลักนะก็มาดูกันส่วนตัวผมเองยังไม่ได้ดูเลย เพราะันเราก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างไม่ดังมาก o รถโฟกุสันนะครับเจนแม็กของเดียโบในเขาเพิ่งไปสักมาด้วยนะครับเห็นใน t w i t t e r จะมาพูดเกี่ยวกับเดียโบให้เราฟัง feels amazing so glad you're here and i'm so happy the people at home are here as well you know watching that that was such a great reminder of what a fantastic community we have and what an exciting year it's been now you might have missed it but in there was a clip of a blind gamer tylenif defeating our hardest boss uber lilith now we strive to make the out in the there's a clip that's exciting really a player uber lilith As as like tatto you know, a a over o h believe n s I't t u และในบูธนะครับมีรับสักท,ทัทูเดียโบที่เกี่ยวกับเดียโบนะถาวรในงานนะครับใครสนใจก็บินไปนะครับ events, อย่างที่บอกว่าลอเฟอร์กูสันก็ไปสักมา so ในโครแมนเซอร์นะครับโอเคยังไม่เกี่ยวกับสาระของเราบล้วบลิสคอนครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับ2,019นะก่อนจะมีโควิดตอนนั้นก็มีประกาศเดียโบสีออกมานะครับทุกคนก็เป็นที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันแล้ววันนี้เรามีเกมจริงๆมาเล่นแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นพัฒนาไปก้าวใหญ่ๆ <No. S> 2องนไม่ใช่คลิป d o n ดอนจ g ก y Have Phones อันนั้นก่อนหน้านั้นนะนี่ก็นน้ำาเราไม่ต้องสนใจมากกนะ็ได้นสามปีล่าสุดเนะาะสปีล่าสุด บริษัทปล่อยเกม Diablo ในแฟรนไชส์ออกมาทุกปีนะครับปีละงเกมเอ่อปี2020นะครับ Diablo 2 Resurrected นะครับปล่อยออกมาเนาะ2021 Diablo Immortal แล้วก็2022นะครับเออผมสลับกัน2021 Diablo 2 Resurrected 2022 Diablo Immortal แล้วก็2023 Diablo 4เนาะ I love Diablo 2 So it was remastered for a new generation now for PC and console. Bringing millions of new players into our universe. In fact, you might not know this, but 60% of Diablo Immortal players have never played a Diablo game before. So we really welcome them to our universe. And then, of course, there's Diablo 4. Now. เออเสียงให้มันกระหึ่มกว่า d i a b บ o อ m m o r t a ทหน่อยนะครับ kind of คนลุกเลยเดียบรอยนะครับทำลายสถิติขายตัวช่วงเปิดตัวดีที่สุดในประวัติศาสตร์บิสสันะครับดีกว่าทุกเกมทุกตระกูลของบิสสันนะไม่ว่าจะเป็น World w f w c r c r t f x p x p s n s n o n ไหนก็ไม่มียอดขายเท่ากับ d i a b บ o อ c สี l คอ Duty ก็ไม่เท่านะครับและเกมอ,อื่นๆที่คุณรักและรู้จัก จะคลายปีศาจนะครับเกมนี้ทำลายทุกสถิติแม่ชั่วโมงที่ถูกใช้ไปในเกมรวมกันของผู้เล่นทุกคนนะครับ1นึ่งพันห้าร้อยล้านชั่วโมงรวมกัน แล d ถ้า o u h a ั e ไม่ e ด made it, you รู้ w made t ี a ก leap into า h e d a ที่ s t ่ Diablo เตที่เค่าตอนนลาที่ l ีจอกอวล e e าร l ปรด i ักีับอะไรแลเตมอากูร a มาตัวหลักดีกว่าัสองคนที่จอมาพูดกับเราครับคริสวิลสั n แล้วก็ทิฟ f a นี w วอต t i ทิฟ n y นี่นี่เรามีโอกาสได้เจอครั้งเดียว นะครับควิดวิสันเนี่ยเราจะไเจบ่อยแล้วครั้งล่าสุดที่อยู่ในวิดเบทีทิฟฟานี่วอร์ดนี่นะสองรันสิบเต้าตอนประกาศเดอบโอล์สก่ครั้งแรก That's in Season of Blood today. So many of you have told us that you wanted more in-game activities, mm. so we've given you a couple this season. One now, and another coming early next month. So live now is our new boss ladder. This is a series of additional boss fights from level 55 to 100. That will also see the return of our kind of gross but farmable and rewarding friend Duriel, uh, who you can go after for uber uniques that everybody's been you know uh, searching for. And with those new bosses, dropping both and Uber at a much higher rate and make new dropping Unix Unix even dropping with higher cosmeticsre both to much bosses some Uber สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสเล่นซีซัน2นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการเอาบอสใหม่แล้วก็บอสเก่ากลับมารีเมคนะครับเพิ่มจำนวนบอสในเกมเข้าไปแล้วก็เพิ่มดอ,อกพูให้บอสเหล่านั้นนะครับด้วยยูเปอร์ยูนิคแล้วก็ยูนิคธรรมดาทำให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Target Farming ก็คือเราอยากได้อะไรเราก็ฟาร์มบอสตัวนั้นขึ้น ซึ่งผู้เล่นส่วนมากนะครับมองว่าเป็นข้อดีกับเกมเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มาจากฟีดแบ็กของผู้เล่นเพราะจริงในซีซั่นสเนี่ยไม่มีการแพลนที่จะเพิ่มบอสเข้ามานะครับมีก็แค่หลอดเสียตัวเดียวนะครับแต่ที่มันเพิ่มเข้ามาถึง5ตัวเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฟีดแบ็กของผู้เล่นบอกว่าเอนเกมไม่มีอะไรทําเพราะงะั้นก็ต้องยอมรับว่าบริษ,ษัทในช่วงเวลาสั้นๆน,น,นะสเดือนหลังจากซีซั่นหนึ่งล็อตไปซีซั่นสเข้ามาเ,เพิ่มคอนเทนต์เข้ามา พูดถึงเรื่องบอสนะครับก็ดูค่อนข้างดีใครที่ยังไม่มีโอกาสเล่นในซีซั่นสองอูเบอร์ยูนิคที่คุณอยากได้แกรนฟาเธอร์เชโคอะไรต่างๆเนี่ยมันฟาร์มได้แล้วโอกาสดรอปยังน้อยอยู่แต่มันฟาร์มได้มีคนได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นออลองกลับมาเล่นกันดูนะกลับมาล่าบอสนะก็จะเป็นวิธีการเล่นเดียโบแบบใหม่ๆที่ในช่วงพรีซีซั่นแล้วก็ซีซั่นหนึ่งที่คุณไม่เคยเล่นมานะครับ so You get to level 100 about 40% faster than in season one. 40%. I know I've been taking advantage of that experience boost, and I have two characters in season two already. Of course, all that leveling is about getting that amazing loot. So we've also changed how item power works. We've raised the power cap, and it's now more closely tied to the level of monster you defeat to get it. More challenging the fight. ไอเทมพาวเวอร์โดยรวมค่าเฉลี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับซีซั่นหนึ่งเราจะเห็น800กว่ายากมากตอนนี้เรามี9 25นะครับทีมงานก็อยากได้รับฟีดแบ็จากผู้เล่นมาอีกนะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงซีซั่นต่อๆไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ V ีน w นะครับไม่ต้องเก็บใหม่แล้ว เล journey, ่นเนื้อเรื v, ่องจบครั้งเดียวเคลียร์แมพครั้งเดียวเก็บลูกปั้นลิลิตครั้งเดียวไม่ต้องทําอีกเลยเพิ่มช่องตัวละคร2ช่องอันนี้มันเป็นเหมือนรีรีวอชซีซันสมากกว่าน้ะตัวเทสดาเมนะยังไม่เพอร์เฟก้เท่าที่ผมไปลองเล่นมาแต่ยังเพิ่มได้อยู่ฟิลเตอร์ในสเตจ h เสิร์ชของได้ดูดีมากนะครับเพิ่มจำนวนสเตจ เยอะมากเดินคล่องไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกับเมื่อก่อน World Boss, twice often. World Boss ความถี่ต่อวันเพิ่มขึ้นจากวันละ3-4ครั้งเป็นวันละ7-8ครั้งเจมไม่อยู่ในช่องเก็บของแล้วนะครับเป็นวัตถุดิบครับเก็บไปนในกระเป๋าแยกไม่เปลืงช่องเียงนับัตยังจะมีการเอ็ดเกรดเพิ่มเข้ามา ตั้งแต่ที่หน้าเปต้นไปครับจะมีแหวนใหม่5คลาสสำหรับ5าคลาสโดยเฉพาะตารางสุ่มสเตตให้เรารู้ว่าของที่เรากำลังจะรู้สุ่มสุ่มสเตตอะไรได้บ้างโลเท่าไหร่ได้บ้าง the right build for the challenge at hand also on december 5th as promised we'll have another exciting new an new in-game activity a six-week event called abattoir of zeer <laughs> even might either come in season of blood experience designed for players who have reached level 100 slain uber duriel and mastered all of the other challenges that season of blood has to offer those who survive will attain a paragon glyph constructed of the vampire lord's very own blood เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เลเวลร้อยแล้วค่ะ Uber ดูเรียวแล้วนะครับเพื่อกริปชิ้นใหม่ที่ดรอปจากหลอดเสียกริฟลีเจอรกริฟยูนิคและซีซั่นอีเวนต์พิเศษอีเวนต์คริสต์มาสมิดวินเทอร์ไบท์ในเดือนธันวาคม อาจจะมีรถลากรถรถเหมือนรถรถซันตาคอสอ่ะมาแทนมา้าอาจจะเพราะฉะนั้นซีซั่นสองนี่ยังไม่จบตอนใครที่แบบครบทุกอย่างแล้วรอเอีเวนต์ก่อนนะครับแน่นอนสิ่งที่จะมาในซีซั่นสามนะครับสิ่งที่มาในซีซั่นสามเนี่ย ที่พิษาทวางแผนไวตั้งแต่แรกนะครับคือลีดเดอร์บอร์ดลีดเดอร์บอร์ดเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเกม ARPG ของตระกูลปิษาจมาตลอดนะครับก็คือแลนด์กิ้งผู้เล่นนั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครมีโอกาสเล่นภาค2นะครับลีดเดอร์บอร์ดเนี่ยมันจะจัดตามคนที่เลเวลร้อยไวที่สุดนะครับมันก็จะมีเลเวลของผู้เล่นทุกคนในซีซั่นบอกบอกบอกและใครขึ้นไปร้อยคนแรกก็จะได้ถูกบันทึกไว้แต่ด้วยความที่ในเดียโบ่สี่เนี่ยการไปเก็บเลเวลไปถึงร้อยนะัมันไม่ใช่พาที่ยาก เมื่อก่อนมันยากเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่พาที่ยากสิ่งที่เกิดขึ้นคือ l ีด้าบอร์ตต้องมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเรามาดูไปเลยพร้อมกันนะครับ The Gauntlet เขาบอกว่าเราจะแข่งกับผู้เล่นในคลาสเดียวกันแข่งกับเพื่อนของเราหรือแข่งกับคนในแคลนของเราด้วยนะครับ Count Mike อันนี้ก็ลังขู่เดเวลอปเปอร์ได้กันอยู่ทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์นะครับผู้เล่นที่อยู่แรงสูงสุดกี่คนก็ไม่รู้นะครับจะถูกแอดเข้าไปในอารมณ์ประมาณ hall of fame ของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครชื่อตัวละครแล้วก็บิลจะถูกเซฟไว้ while how the are game tea today a แน่นอนเกมยังถูก d e v e l o p โดยทีมงานชุดใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ทางบริษาทเได้แบ่งทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับไปพัฒนา chapter ใหม่ DLC ใหม่ expansion ใหม่ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรน่าจะเป็น expansion มากกว่าเพราะฉะนั้นเรามาดูทีเซอร์ของ expansion ใหม่จาก Diablo 4กันเลยครับมันจะเป็นช่วง ต้นๆมากๆของการ develop อยู่นะครับเพราะ,ะนั้นมันยังไม่ได้ขายเร็วๆนี้นะครับไม่ต้องรีบเตรียมเงินสาระสำคัญคือเนื้อเรื่องมันสั้นอยู่เนาะสำหรับเดียโบสมันยังมีพาร์ที่ค้างคา,งางมันยังไม่จบนะครับในเร็วล่องเรือไปหารักใครที่เล่นแล้วใครที่ยังไม่เล่นในเร็วคือใครคุณก็ไม่รู้หรอกนะครับมาดูกันว่ามันจะต่อเนื้อเรื่องไปยังไงเขาบอกว่ามันจะด์บขึ้นกว่าเดิมประมาณน้น โอ้ยสะพ้ายอยสปนิดนึงถ้าใครที่เคยเล่นเดียวโบมานานแบบผมแล้วกันนะมันคุ้นๆใช่ไหมว่านี่คือที่ไหนมันเดาวได้ใช่ไหมอืม First นะชื่อ expansion นะ็คือ vessel of hatred นะครับหรือว่าภาชนะภาชนะก็คือตัวสถิตตัวสถิตร่างของ hatred นะครับ hatred ก็คือชื่อของ1ในสามจอมานนะฮะหนึ่งในสาม prime evil นั่นเองนะเป็นของตัวไหนไม่มีใครรู้นะครับทุกคนรู้หมดแหละสาระสำคัญคือผมอยากย้อนกลับไปดูนิดเดียวนะตัว teaser มันสั้นมาก ถ้าคุณมีโอกาสเล่นเดียโบนะครับมานานมากพอคุณจะรู้ว่าป่าดงดิบเนี่ยนะครับมันมันคือเม,มืองซากเมืองเมืองหนึ่งในแอคแอคหนึ่งของเดียโบภาคหนึ่งนะครับแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากเนื้อเรื่องภาคสี่หยุดสปอยไว้สําหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะทวีปที่เกิดเดียโบสี่เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกับเดียโบสามเออกับเดียโบสองแต่ว่าตัวเอกของเรื่อง คือใครก็ไม่รู้นะคือเราหรือเปล่าไม่ร,มรู้นะครับมันร่องเรือย้อนทวีปไปอีกทางหนึ่งกลับไปทางเดียบโบสองมันก็สอดคล้องกันมากๆก,ก,กับธีมป่าดงดิบซากอรารยธรรมโบราณแบบนี้และยิ่งเปิดเข้ามาเพิ่มเป็นวัดทรงปีระมิดแบบนี้ผมว่าใช่แน่นอนนะครับผมว่าใช่แน่นอนถ้าใครเล่นภาคสองอย่างที่บอกรู้แล้วว่าน,นี่คือที่ไหนเนาะให้ทีมงานเขาพูดต่อแล้วกัน its campaign will continue the dark tale that began in diablo 4 as we learn the fate of the prime evil mephisto and his demonic plans for sanctuary to do that we'll be visiting a region new to diablo 4 and a fan favorite from diablo 2. jungles known to outsiders as torijan but known by the locals as nahantu mm. with this new story set in a mysterious new region comes new ways to play new evils to vanquish and of course a completely new class never seen before in the diablo universe แน่นอนครับฉากก็จะถูกกลับไปเป็น region อื่นที่ไม่มีอยู่ในแมปของ Diablo 4ตอนนี้นะมีคนดูแมปแล้วกันนะครับนี่คือแมป Diablo 4ที่คุณเห็นนะครับ region ที่มันอยู่ในเอ,อ่อใน expansion เนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายของเคจิสถานนะครับล่องเลือไปทางนี้ซึ่งมันเป็นแมปที่เคยมีแล้วใน Diablo 2 ไม่บอกแล้วกันมันชื่ออะไรอะไรยังไงนะไปดูรายละเอียดกันเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนเนื้อเรื่องใหม่นะครับบอสใหม่ปีศาจใหม่ให้สู้และคลาสใหม่คลาสใหม่หลายคนสงสัยว่าเป็นพลาดินหรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรคําตอบของ developer บอกว่าเป็นคลาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในตระกูลเดียโบนะครับในตระกูลเกมเดียโบไม่เคยมีคลาสชื่อนี้หรือแบบนี้มาก่อน releases late next year and we cannot wait to share more about it this summer now before we leave we want you to know that it's your passion that drives us your feedback will continue to help us evolve and improve the diablo 4 experience for years to come we couldn't be more excited about our future and we hope that you are too our <coughs> expansion will be นะครับกลางถึงปลายปีหน้านะครับและข่าวเกี่ยวกับ expansion เนี่ยจะออกมาในช่วงต้นๆกลางๆปีนะครับเพราะน้นก็มีเวลาเล่นเกมที่คุณซื้อมาแล้วแบบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกประมาณปีหนึ่งเกือบเกือบปีหนึ่งนะครับอีกประมาณ3-4สีซีซั่นก็รอดูกันไป And we love seeing your love for this game. So please join us tomorrow. Uh, we have a special Diablo 4 Campfire panel. Where we the the more details rest a out Q& เ้วสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติม,มของ expansion ใหม่ของ Diablo 4แล้วก็ patch ที่กำลังจะค่อยๆทยอยเข้ามาใน Diablo 4่ซีซันต่อๆไปหรือว่าซีซันนี้ภาคท,ที่2อนะครับอย่างที่บอกอีเวนต์ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับซีซันส2นี้ ติดตามได้นะครับทั้งแบบสดและย้อนดูนะแบบสดก็จะเป็นช่วงดึกนะครับของวันที่4วันนี้ที่ลงคลิปนะครับแล้วก็ช่วงเช้ามืดของวันที่5นะครับแบบย้อนดูก็จะเป็นวันที่5ตอนเย็นนะครับเข้ามาดูกันได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะแน่นอนมีรายละเอียดของซีซั่นนี้ด้วยนะเพราะแหวนมาลิกแนนใหม่5วงแต่ละวงจํากัดคลาสมันทําอะไรได้มันใช้ยังไงมันจะนําเมตาใหม่เข้ามาในเกมทําให้เกมที่ซีซั่นนี้ที่รู้สึกว่าเมตาทั้งหมดถูกค้นพบแล้ว เปลี่ยนไปหรือเปล่าอันะนี้ต้องมารอคอยดูกันนะครับสำหรับพาร์ทแรกของ b r i t ส์คอนเดียโบ่สี่สองพนะครับจบไว้เท่านี้นะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคอนเทนต์ใหม่นะเอ็กซ์ n พนใหม่มาเร็วไปไหมนะประมาณปีครึ่งนะครับหลังจากเกมตัวจริงออกอมีความหลังล,ลึกอะไรกับเดียโบ2หรือบางคนไม่เคยเล่นเดียโบ2สเลยมันเป็นเกมที่คุ้มค่าที่จะกลับไปเล่นไหมลองถามผมเข้ามานะผมจะแนะนำ้วกันยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ